ตอนนี้เรามาถึง Centara kohchang ทรอปิคาน่ารีสอร์ทแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศ สวยงามมากครับ ไม่มีตึกสูงนะครับ ภาพบรรยากาศของเกาะช้างตอนเช้าๆนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราจะกลับ มานอนที่นี่กัน2 คืนแล้วนะครับ สถานที่จอดรถครับน้อยมาก สงสัยไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการลูกค้าที่มีรถมา น้อยครับ ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าต่างประเทศ นะลูกค้าต่างประเทศจะเดินทางมาด้วยรถตู้ เซ็นทราที่นี่นะครับสัญลักษณ์เต่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเต่าได้ไง ทางนี้ล็อบบี้นะครับ ทางขึ้นล็อบบี้ ไม่ใช่ทางขึ้นนะครับตรงนี้ลัดมาเพื่อจะพามาดู ไอ้อ้วนครับมันสนใจไอ้นี่มากครับ ไอ้อ้วนตั้งท่าครับดูลูกนี้ครับต๋องครับต๋องก็ยอมแพ้ครับไม่โดนครับโอ้โหแก้สนุกลูกไง ไอ้อ้วนจะยิงอีกทีนะครับลูกนี้นะครับ ไปดูนะครับไอ้อ้วนยิงนะครับ โอ้โหแทงกระโดดได้ครับเก่งมากเลยครับ
ตัวนี้
บรรยากาศนะครับมันบนติดภูเขานะครับ เป็นฝั่งตะวันตกของเกาะช้างนะครับที่เรามาอยู่ ข้างล่างไม่ใช่สระว่ายน้ำนะครับ สระว่ายน้ำเห็นมุมไกลๆอยู่นู่นนะครับ สนุกมากลูกชายมาเล่น2 วันสนุกมากเลย นะครับลมลื่นสวยงาม เนี่ยมีโต๊ะบอลนะครับขนาดประมาณ4 คนเล่นได้ นะครับที่พักล็อบบี้นะครับ สวยนะครับจะกลับ ทำที่บ้าน มีหวาย เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ มีคำพูนะครับ จะกลับแล้ว
กลับแล้วค่ะ